หลังจากถูกชาวเน็ตสงสัยค่ะว่าเป็นคู่รักมาดเท่เลิกกันใช่หรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้เพจดังได้ออกมาโพสต์ว่ามีคู่รักมาดเท่ unfollow ไอ จี หรือว่าจะเลิกกันอีกคู่ทำให้ชาวเน็ตเพ่งเล็งไปที่นางเอกสาวสุดเท่เชียร์ฑิฆัมพรกับไฮโซบิ๊กธนพล เพราะว่ามีคนได้ไปส่อง ไอ จี ของสาวเชียร์แล้วก็พบว่าไม่ได้ติดตามแฟนหนุ่มนั่นเองค่ะทำให้เกิดความสงสัยต่างๆนานาเลยล่ะค่ะ จนกระทั่งมีคนในวงการบันเทิงมาหยุดความสงสัยของชาวเน็ต โดยได้ออกมาบอกว่าทั้งคู่ยังไม่ได้เลิกกัน ส่วนเรื่อง unfollow ไอ จี จริงๆเชียร์ไม่ได้ follow บิ๊กมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ และล่าสุดค่ะดีเจเป้วิศวะก็ได้ออกมายืนยันด้วยภาพ ที่สาวเชียร์และบิ๊กได้ร่วมเฟรมด้วยกันค่ะ พร้อมกับแคปชั่นว่า อุ๊ยอุ๊ยเจอคู่รักมาดเท่มาดูหนังเรื่องเดียวกันครับ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ แห่เข้าไปคอมเมนต์กันมากมายเลยค่ะ และยกให้ดีเจเป้เป็นตัวแทนหมู่บ้านในการสยบข่าวลือไปเลยค่ะ